ครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
ครับ อันคือ
อันนี้เป็นสร้างบ่ค่ะ
เอ่ออันพ่อพ่อมาเฮ็ดงานอยู่นี่พ่อเป็นสร้างบ่คือเป็นหยัง
ครับเป็นช่าง
เออเป็น
โอ้เฮ็ดหยังแม่ค่ะนี่
ก็มาฉาบปูนแด่ก่ออิฐแด่ส่วนมากก็สิเฮ็ดเบิดพู้นล่ะซุอย่าง
เอา ที่เฮ็ดมาทุกอย่างเฮ็ดเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดด้วยใจเฮาเป็นบุญบ่
ครับ ครับ
โอ้เป็นบุญเป็น
บ่ได้มีอามิสจ้างรางวัลหยัง
โอ้บ่ได้มีค่าจ้างค่าหยังเฮ็ด
อืม
ครับ
ด้วยใจเฮ็ดทำบุญ
ขออนุญาตถ่ายให้เห็น
ครับ
อืม
หน้าตาหน่อยเด้อค่ะสร้างสร้างปั้นสร้างปั้นพระเนาะ
ครับ ครับอันอันนี้ก็ขอครับ บ่แม่นสร้างก่อสร้าง
ฮะ สร้าง
เออเออ
ก่อสร้าง
สร้าง
เออเออช่าง
สร้างทำวัด
เอ่อทำอ่า
ทำวัด
เออทำอ่าก่อสร้างวัด
ค่ะ อันหูยินข่าวว่าอั่น
อืม
งวดที่แล้วให้ให้ตัวใดก็ค่ะ
งวดที่แล้วนี่ให้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด
อืม ไอ้ยะ
ป๊าดสองโต
ให้สองหางเท่านั้นน่ะ
ครับ
โธ
มีมี่ผู้ซื้อนำบ่ล่ะค่ะ ผู้อยู่วัด
อืม
แต่ส่วนมาก
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ไปเฮ็ดเรือนให้เขาเจ้าอยู่นี่แหม
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่ามันซื้อบ่ได้
อ
โอ้แม่นแม่น
อื
ืม
ม
อืม
เลขหนึ่งแปดนี่มันสิมักเต็ม
โอ้แม่นอยู่ดอก 18ว่าหันอั้นคักเนาะ
จ้า
ก็เลยบอกว่าให้ซื้อหนึ่งเจ็ด
โอ
อืม
อื้ม
ถ้ามันเต็มหนึ่งแปด
อืม
แต่ว่างวดนี้นี่
อืม
ให้
ฝันบ่งวดนี่บ่
สองเจ็ดบ่เลขเฮ็ดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเอาๆ
เฮ็ดเอา
เออ
เออ
เอาเป็นสูตรบ่ค่ะ
เออ ครับ
สูตรคำนวณ
คำนวณครับ
โอ้ยเฮ็ดให้เบิ่งได้บ่นี่
อ๋อ
คำนวณธรรมดา
แท่งสูตรบ่ค่ะ
คำนวณธรรมดา
ก็เฮ็ดแบบง่ายๆที่สุด
อืมเอา
เออ
ทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาลองหาเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งเจ้า
จัก
อืม
พอได้เป็นอันบุญตา
เออ
คือ
เออ
คือการตั้ง
มีกระดาษมีครับ
นี่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอา
เลขของเรานี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษมีอยู่พ่อกระดาษมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพอไหว
บ่
อืม
ปากกา
อืม กระดาษปากกาพร้อม
เดี๋ยวนะครับเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็
อ่า
โอ้ของมีคนมีอยู่แล้วเอาครับ FC
ดสูตรให้เบิ่งโอ้เพิ่นมีมาพอไหวบัดนี้
เออ
เอาจับกล้องใครกล้องมันครับผม
มันก็ มันก็ตั้งบ่ยากเดะเพราะว่าเราเอาตัวที่มันออกแล้วมาตั้งบ่ล่ะ
เออ ครับผม อืม
จานนี้มันไปงอบ่ได้
ตั้งด้วยเจ็ด
ขาเจ้ายับเนี่ย
เจ็ด
อืม
แปด
เจ็ดแปด
ครับ
เดี๋ยวได้ค่ะ
เก้า
อืม
เอาคือหักแล้วบ่
ศูนย์
อืม อ่างวดงวดนี้เห็นบ่พ่อ
ครับงวดสิมา
อืมงวดสิมา
เลขรักมากบ่จ้ะ
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
สามสี่
อืม
ตั้งแบบง่าย
เออ
เออ
ๆแล้วเราแค่มาตัดเอาแค่สองตัวนี้
เออ
อืม
ในสี่ตัวนี้
โอ
โอ
อืม้
้
บัดนี้เลขที่เอามาตั้งนี่มาแต่ไสจ้ะ
คือเลขรางวัลที่หนึ่งที่มันออกไปแล้ว
อื
อืม
สองตัว
ม
อืม
เรามาตั้ง
อืม
แต่ว่างวดนี้คิดว่ามันสิมาสองเจ็ด
สองเจ็ด
เออ
กับสองแปด
สองแปด
เออ
สองหางแค่นี้
สองหางโคโลพี่น้อง
สองหางแค่นี้
หนึ่งแปดมีสิทธิ์มาไหมครับพ่อ
หนึ่งแปดนี่คิดว่าว่าบ่มางวด
โอ้โห
สามโตบ่มีบ่ค่ะ
อืม
สามตัวนี่มันเฮ็ดบ่ค่อยได้เพราะ
อืม
อืม
ว่ามันบ่ค่อยถูก
โอ
อืม
โอ้กาสถูกสามตัวนี่มันยาก
โอ้
อืม
ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดค่ะ
ครับ
อืม
ตามเฮ็ดมานี่ก็สิบ่ค่อยพลาดดอก
อืม
โอ้
ส่วนมาก เพราะว่า
เฮ็ด เฮ็ดงเฮ็ดสูตรนี้มาโดนปานใดแล้วครับ
มันสิเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยตั่ว
โอ
เพิ่นมีหลายสูตร
้ อืม
เพิ่นมีหลายสูตร
อืมๆ
การการเฮ็ดนี่
อืม
ลางเทื่อนี่เราสิเปลี่ยนแปลงปึ๊บ เพราะว่าเปลี่ยนแปลงตามตามหลักของเลขที่มันออกมา
โอ้ครับผมครับ
ครับ
อืมอืมๆครับผม
แต่เลขมันสิหนีไกลกันแค่ตัวหนึ่งสองตัวเท่านั้น
อืม อืม
หมายถึงว่าขึ้นลง
ครับ
อืม
มันสิบ่เกินนี้
อืม
แต่ว่าผมก็เคยศึกษามากับ
อืม
ผู้อื่นที่เคยเฮ็ดมา
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็สิพลาดหลายกว่าผมอะนะ
เออเออ
อืมของเจ้าของนี่สิเข้ากว่า
ครับ
เข้า
อืม
แน่นอนกว่า
อืมแน่นอน
เอา
แน่นอนกว่า
กว่าเข้า
แน่นอนตัวเลขหน่อยๆ
อืม
แม่น
หนึ่ง
อืมเออ
เลขเราสองหางหนึ่งเนาะ
อืมสองหางหนึ่ง
เลข สองหางหนึ่งสี่ตัว
นี่ละมองมองสำคัญก็ต้องมองสองหางนี่แหละพี่น้อง
อืม อืม
เขามาจากงวดละกันนี่สูตรนี่
ก็เข้ามาแทบสิทุกงวดพู้นล่ะ
โอ
แทบทุกงวดเลยตั้งแต่เริ่มเฮ็ดสูตรมา
้
เฮ็ดมาจากปีละค่ะ
ครับ อ้อเพิ่นผมเฮ็ดเลขนี่ผมเฮ็ดมา
สูตรนี่
ฮ้วย สิบ่ฮอดสิบกว่าปีขึ้นไปอยู่บ่
โทษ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 
อ่าสูตรนี่เขามาแล้วสิบกว่าปี
ครับ
อะโธ่บ่ธรรมดาค่ะพี่น้อง
อืม อืม
แต่ลางเทื่อคนก็บ่ค่อยเชื่อ
คือโชคดีแท้เนาะ
หา
เออๆๆแม่นๆๆ
หาพอแล้วเฮา
ครับ
อืมๆๆแม่น
คนบ่ค่อยเชื่อ
เออ คนสิบ่ค่อยเชื่อถ้า
อืม
หาหาพอแล้วพี่น้อง
ค่ะ
อืม
ถ้าบอกไปปั๊บนี่คนสิบ่ค่อยเชื่อว่าโอ๊ย
เออ
เลาเว้าเล่น เลาเฮ็ดเล่นเล่น
เออ เออ
ค่ะ
ส่วนมาก
อืมเพราะว่ามัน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 แบบแบบสูตรง่ายๆเออมันบ่คือซับซ้อนคือผู้โอนสูตรผู้บางครั้งบางคนเนาะเพิ่นซับซ้อนก็เลยเบิ่งยาก
ผม ครับ มันเป็นสูตรง่ายง่าย ครับ ครับ แม่น
ก็เลยเชื่อเร็ว
ครับ
อันสูตรง่ายๆคนบ่ค่อยเชื่อ
ครับแม่น
อันนี้แต่สามแต่มันเลขสองหางหนึ่งเนาะ
อืมๆอันเลขสองหางเข้าตลอด
บัดนี้จับออกมาได้ตัวใดแน่ก็ค่ะ
บัดนี้ไอ้พ่อตัดให้ด้วยบัดนี้ว่าได้จักตัว
ตามผมเฮ็ดมานี่
เออ
ผมคิดว่านี่ จั่งงวดก่อนนี่ผมก็ตั้งเจ็ด
ครับ
มันก็มาเจ็ดหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
มันก็มาเจ็ดหนึ่ง
อืม
แต่ว่างวดนี้ก็ตั้งเจ็ดคือเก่า
ครับ
อืมครับ
อือหือ
คิดว่ามันสิมาสองเจ็ดสองแปด
อ
แค่นี้
สองเจ็ดสองแปด
ืม
เลข
เขียนเขียนในบนนะครับสองเจ็ดสองแปดเขียนเลยครับเขียนเลย
อันอ่า
สองเจ็ด
ครับ
มันอาจสิมาตัวนี้
เออ
กับสองแปด
อืม
ครับ
สองคู่นี่บ่ค่ะ
ครับ
สูเทียนี่ก็ได้แค่นี้
ครับ
สองเจ็ดกับสองแปดโอ้สองหางแค่นั้น
สองหางแค่นี้บ่
โคโลพี่น้อง
ถ้าเราเอาเลขล่างมาเฮ็ดนำนี่
โคโลเนาะ
อืม
ข้างวดที่แล้วมันเป็นสิบหกแม่นบ่ล่ะ
จ้าจ้า
แม่นครับ
สิบหกนี่
อืม
หนึ่งนี่มันสิมีสิทธิ์อยู่คือเป็นศูนย์ก็ได้ เป็น
อืม
อืม
สองก็ได้
อืมอ๋อ
ค่ะ
หกนี่เป็นเจ็ดก็ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ไล่เอาแค่สั้นๆแค่นี้แหละ
อือๆๆ
บ่ต้องเฮ็ดยาก
อืม ครับ
อ๋อ
ไล่ง่ายๆเลย
อันนี้บนหรือล่างค่ะนี่
อ่าอันนี้สูตรบนแม่นบ่ครับนี่
ครับ อันนี้สูตรบน
สูตรบนโอ้
อืม
เลขบน
บนอย่าง
บัด
ครับ
เดียว
อันนี้บนอย่างเดียว
อ่าสูสูตรล่างได้บัดนี้ครับ
บนอย่างเดียวโอ
สู้ตรล่าง
ล่างเด็กค่ะ
สูตรล่างนี่ผมสิเฮ็ดแบบ ถ้าสมมุติว่ามันออกสิบหก
ครับผม
งวดที่แล้วมาสิบหกปึ๊บ
อืม
ผมก็สิไล่ตัวนี้มาเป็นสอง
อืม เออหนึ่งเป็นสอง
ตัวนี้เป็นเจ็ด
เออหนึ่งเป็นเจ็ดอ้าว
มันก็มาลงกับตัวนี้บัด
โอ้
มล่างหนึ่งหกกับสองเจ็ด
ครับ
ตรงกันเลยพี่น้อง
อืม
สูตรนี่ตรงกันเลย
มันสิเข้ามาตรงกัน
หนึ่งหก
อืม
ถ้านอกจากนี้คือเอาหนึ่งนี่มาเป็นศูนย์
อืม
หนึ่งเป็นศูนย์ปึ๊บหกนี่ก็เป็นเจ็ดคือเก่า
เออ
อืม
เฮาสิไล่ขึ้นไปเป็นแปดก็บ่ได้มันต้องเป็นเจ็ดคือเก่า
เออ อืม
อืม
ถ้ามันมามันสิมาศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
โอ้คัน
สองเจ็ดศูนย์
ล่างนี่สิเป็น
สองเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ
อ่าสอง
แต่ว่าหนึ่งหกนี่ไม่ใช่ใช่ไหมพ่อ
ครับหนึ่งหกคือมันออกไปแล้ว
มันออกไปแล้ว
อ๋อหนึ่งหกเอาไปแล้ว
มันออกไปแล้วสิเอา
เออ
เออ
ก็ได้บ่เอาก็ได้
เออมันออก
โอ
โ
ไปแล้ว
้
อ้
อืม
แต่บ่แน่ได้ออกคือเก่าก็ออกได้เด้เนาะ
อืมอืมเป็นเลขเก่า
ครับ
เออ
ก็ออกได้คือกันเนาะ
แม่น
อืมแต่ว่าบัดนี้ตัดตัดเป็นล่างแล้วสิมีสองเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
อันนี้ ครับ
อันบนนี่สิมีสองแปดกับสองเจ็ด
ครับ
อืม
มันก็เข้ามาลักษณะเดียวกัน
ครับ อืม เพราะว่ามันอาจเป็นบนเป็นล่างได้เนาะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่ยากพี่น้องเพิ่น
สองเจ็ดนี่
เฮ็ดง่ายๆ
เฮ็ดง่าย
คือจั่งเก้าหกแม่นบ่
อืม ครับ
เก้าหกที่มันออกไปแม่นบ่ล่ะ
ครับ อืม
วันนี้ผมมาตั้งว่า เออ เมื่อมันออกเก้าหกไปแล้วเก้านี่มันต้องสูงสุดมันต้องเป็นศูนย์แม่นบ่
อืม อืมแม่นแม่น
ค่ะ
เออหกนี่มันต้องเป็นเจ็ด
อืม เออ ออกอีก
หกนี่ เป็นเจ็ดมันก็ออกศูนย์เจ็ด
เออ
ๆอืม
อืม
อันงวดที่ผ่านมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับ
อ่า
อันนี้
อันนี้งวด
อืม
อืม
ก่อน
งวดก่อนก่อนสิมา
ครับ
อืม
เป็นอัน07นะ
อืม
ครับ
ครับเนาะอ่ากับมันก็ได้ตัวนี้
ก็ได้ตัวนี้
บัด อ่าบัดนี้งวดมันนี้มันออกว่าหันเนาะ
ครับ
อ่า417
อืม
ครับ
ก็มาตั้งตัวนี้เห็นบ่พอ
ครับ
เออ
ก็ตั้งเจ็ดคือเก่า
เออตั้ง7คือเก่าอืม
แล้วมันก็มาติดเจ็ดสอง
เออ72
มันสองเจ็ดสองแปด
อืม
2728อืมแต่หนึ่งนี่หนึ่งนี่บ่มีโอกาสมาบ่พอ
เราตัด หนึ่งติ
เออ
หนึ่งนี่ คิดว่าคันมันบ่ถิ่ม มันก็สิมาเป็นสิบแปดได้คือกัน
เป็นหนึ่งแปดได้
ครับ
อื
เป็นหลักร้อยก็ได้
มครับผม
ครับ
อืม
อืม
มันเป็นสูตรง่ายๆ แต่ว่าส่วนมากพอเฮ็ดให้คนเบิ่งแล้วนี่
อืม
คนสิบ่ค่อยจื่อได้ดอก
ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าคนบ่ศึกษา
อืม
ครับ
ครับ
เออถ้าคนศึกษานี่คนสิรู้จักว่าเลขสิมันมาลักษณะใด
อืมอืม อืม อืม
แน่นอน
อืม
ครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าสองหางหนึ่งเนาะ
เอาใส่มาเป็นสิบปีแล้ว
แสดงว่าเป็นสิบ
อืม
สูตรนี้
ปีแล้วสูตรนี่
ปลูกมาเป็นสิบปีเนาะ
อืมบ่ธรรมดาเด้เนาะเพิ่งพ่อได้นี่แอดมินก็ได้
เข้ามาตลอดไหมอืม โอ้ก็นี่แล้วอืม
น้ำหาจนโดน
แม่นำหา
อืม
แต่ส่วนมาก
ตลอด
อืม
คันผมเว้าไปจั่งซี้ คือจั่งงวดที่แล้วเพิ่นก็บอกว่าบ่ซื้อนำบ่พ่อ
อืม
ครับ
เออ
โอ๊ยบ่บ่ซื้อดอก
อืม อืม ครับ
บ่เป็นหยังซื้อมันก็ให้แค่ครึ่งเดียว
อืม
เออ มันเป็นเข้าโครงการซะ
ครับ
เข้าโครงการเลย
อืม เข้าโครงการคนละครึ่งซะบัดนี้
มันเข้าโครงการคนละครึ่ง
เรียบร้อยเลย
อืมอือ
มันบ่ให้เต็ม
อือ
ก็เลยบ่อยากซื้อ
อืมโอ้
ครับ
ครับผม อืมเอาบัดนี้ให้พ่อวงให้เนี่ยไอ้ตัวที่งวดนี้
เน้น
อ่า
งวดนี้ผมก็สิให้เน้นๆก็สิมีสองเจ็ด
อืม
ๆอืม
สองเจ็ด
สองแปด
สองแปด อันล่างได้บัดพ่อ
สองเจ็ดสอง
ล่างก็สิให้แค่
อืม
ศูนย์เจ็ด
อืม
อืม
ตัวหนึ่งกับสองเจ็ด
โอ้
แค่นี้ล่ะ
อืม
อ่าอันนี้เขียนเป็นบนล่าง
ครับ
แน่นอนแน่นอนครับ
เข้ามาแล้วสิบ
สิบปี
ปีไม่ใช่สิบงวดนะสิบปี
ไม่ใช่สิบงวดสิบปี
หาหาพ่อแล้ววันนี้พี่น้อง
ค่ะโอ้ยงวดบ่หันกันแม่นมากอะสิคือสิได้เนาะ
ตามหาเจอแล้ว
ว้าย
เนาะพี่น้องเนาะ
ก็ถามอาจารย์อยู่เดะงวดที่แล้วว่าอาจารย์ให้ตัวใด
อืม เออ
ครับ
อืม
อาจารย์มักเลขสิบเก้าเก้าหนึ่งแต่ว่าผมมักแปดหนึ่งหนึ่งแปด
อืมอืม
ครับ
อืม อืม
ผมเฮ็ดได้ตัวนี้ ผมบอกจั่งซี้
ครับ
เออ
มันการสิมาสิบเจ็ดกับสิบแปดเด้อาจารย์
อืม เออ
เออ
ก็บอก
ครับผม
อืมคือ
เพิ่นจั่งซี้
อืมอาจสิมาตัวนี้แม่นบ่
มัน ลง
ครับ
อืม อืม
ถือเซย
อืม
พ่อชื่อหยังครับ
ชื่อเพ็ง
โอ
พอเพ่ง
้
อืมพ่อเพลง
นะคะสร้างทำวัด
โอ้สวัสดีสิเดมะน้ำหาเหรอพี่น้อง
บ่ได้นำยากดอกเราอยู่วัด
อืม
หาพ่อแล้วบัด
จักแล้ว ห้าบ่พอ
อืม
อ่ะขอขอขอบคุณขอบคุณพ่อครับ เป็นสื่อกลางเป็นแนวทาง
เออครับครับ
ครับผมครับสวัสดีครับอืม
สวัสดีงามครับตะกี้ไปอยู่ไสมา
อันนี้เป็นสูตรของพ่อเพ่งครับ FC ครับอ่าสูตรของพ่อเพ่งเพิ่นให้เบิ่งนะครับและสูตรเพิ่นง่ายๆครับ FC ครับ สูตรง่ายๆแล้วก็อ่าแบบว่าเบิ่งบ่น่าเข้าแต่ว่าเพิ่นเข้ามาเป็น10ปีแล้ว มีมีมันผิดบ่พ่อ10หมายว่าเข้ามา10ปีนี่มี
มันก็สิส่วนมากนี่
อืม
สิบ่ค่อยพลาดดอก
ส่วนมากสิบ่ค่อยพลาดมีผิดจักเทื่อบ่
ผิดก็สิผิดแบบบ่ขึ้นบ่ลง
โอ้อืม
ส่วนมาก
เออสิมีผิดตัวท้ายผิดตัว
เออ
เองซั่นผิดแต้มจังซั่นบ่
ผิดแต้ม
โอ้ครับผมอ่าเป็นการผิดแต้มไปซั่นบ่แม่นผิดแบบอื่น
แม่น
อืมแต่ธรรมดามันก็มีโอกาสหลุดได้เบิดเนาะครับเนาะ
ครับ
อืม มีโอกาสหลุดได้
แต่ก็เคยเบิ่งข่าวคือกันเบิ่งใน
ก็ อืม
YouTube เบิ่งหยังเวลาเขาเจ้าเฮ็ดมาจั่งซี้
ครับ
ครับ
แต่ว่าสูตรของเขาเจ้านี่มันเป็นเลขหลายโพด
อืม
โอ้โอ้
อืมแม่นอีหลี
เราซื้อนำบ่ไหว
แม่นแม่น
เออ
เราลงทุนไปแค่สี่ร้อยห้า
อืม
เอาไงว่าเขา
ร้อยนี่
เออ
หาถือกับคนทุนหน่อยอย่างนั้น
ครับ
เออ
นะพ่อเนาะ
แม่น
หาถือคนที่ว่าทุนหน่อย FC แต่ว่าเขาจะถือทุนหน่อยซ้ำนี่แหละครับพี่น้องสองตัวคู่เดียว
อืม
อันอันนี้เป็นสูตรสูตรทุนหน่อย
แม่น
ครับสูตรทุนน้อย
อืม
สูตรประหยัดทุนเอาง่ายๆซะสอง
ครับประหยัดทุน
เออ
ประหยัดทุน
อืม
ผู้เพิ่นซื้อเล่นบักเบิดเป็นสองแสนสามแสนนั่น
คัน อืม
ถ้าเพิ่นบ่ถูกมามันก็หนักกว่าเราเทื่อซื้อสามสี่ร้อย
แม่น แม่น
แม่นครับ แม่นครับ อืมๆคือ
อืมนี่แหละครับพี่น้อง FC ตัวเลขและแนวทางของโพเพลงเนาะ
โอ้ อืม
ครับ
อันตัวนี้เป็นสูตรเก่านะลืม
ครับ
อืมก็คือไม่สูตร โอ้แต่ว่าบ่เป็นหยังเน้นเอาไว้เออคือมีสองเจ็ดสองแปดแล้วก็ล่างก็มีสองเจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม
อื
FC ครับ
ม
เด็กล่างนะครับแล้วบนนี้มีแค่สองหางล่างก็มีสองหางวงให้วงให้วงให้พร้อม
ครับ
อ่าวงให้พร้อมนะครับเนาะอืมเน้นให้พร้อมเลยสองตัวนะครับ FC เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติเพียงเท่านี้นะครับเด้อขอให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อเอาขอบคุณขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลาย ๆ นะครับเนาะอ่าครับ
ครับขอบคุณครับโชคดีครับโชคดีทุกคนทุกคนครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ